สิบสอง วันแล้วนะคะ เกี่ยวกับคำร้องเรียนของนักศึกษาในจังหวัดพิษณุโลกค่ะ หลังจากที่ถูกตำรวจสามนาย ใช้ปืนข่มขู่บังคับและทำร้ายร่างกาย วันนี้ทางกรรมการปปทลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าของคดีนี้แล้วนะคะ
พร้อมตั้งข้อสังเกตสำนวนคดีทั้งกรณีตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับรวมถึงการพิสูจน์คราบเขม่าวดินปืนด้วยครับ ตัวแทนคณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามเข้ายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมต่อพลตำรวจเอกจรัมพรสุรมณีกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.ในโอกาสมาติดตามและรับทราบแนวทางการสอบสวนของพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกกรณีตำรวจสังกัดกลุ่มงานสืบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกสามนายทำร้ายนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามห้าคน ก่อนที่จะมีคำสั่งให้ตำรวจทั้งสามนายออกจากราชการ พลตำรวจเอกจรัมพรเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบสำนวนคดียังพบข้อบกพร่องหลายจุดนะครับทั้งการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุการพิสูจน์คราบเขม่าวปืนและหากพบเจ้าหน้าที่ของรัฐทำงานบกพร่องต่อหน้าที่ก็จะเข้าข่ายมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ละเว้นปฏิบัติหน้าที่ทันที เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาครับโดยตำรวจสามนายประกอบด้วย สิบตำรวจเอกสุบินนุชขำร้อยตำรวจโทธนาคารชัยพิพัฒน์และร้อยตำรวจเอกวุฒิพัฒน์บัวอุไรทั้งหมดสังกัดสถานีตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกโดยใช้ปืนขู่บังคับให้นักศึกษาทั้งห้าคนลงจากรถก่อนทำร้ายร่างกายซึ่งนักศึกษาให้การว่าขณะขับรถเพื่อไปซื้อดอกไม้เพื่อจัดงานสัมมนาวิชาการ เมื่อมาถึงบริเวณสามแยกข้างสะพานสูงถนนเอกาทศรสกลุ่มตำรวจได้บีบแตรก่อนจะขับรถพุ่งชนท้ายและใช้ปืนยิงใส่จนต้องขับรถหนีแต่ว่าก็ถูกตามและใช้ปืนยิงยางจนไม่สามารถขับต่อได้จากนั้นถูกข่มขู่และทำร้ายร่างกายครับ